กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจ้งเกี่ยวกับกิจกรรมวงแหวนเทพนิยาย ที่มันมีบั๊กอยู่เนาะเพราะมันจะไม่การันตี 1 ชิ้นทุกการเล่น 5 ครั้ง ก็ผมยังไม่ได้สุ่มเนาะเพราะเห็นว่ามีบั๊กอยู่ แต่มีคนในกลุ่มบอกมานะครับว่า เนี่ยครับเขาลองสุ่ม 5 ครั้งแล้วเขาไม่ได้ อันนี้ก็จะมีคนในกลุ่มโพสต์ให้รีวิวกิจกรรมนี้ดู ก็มีคนที่ไปสุ่มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เป็นชิ้นส่วนรูน 5 กล่อง มันเป็นบั๊กเนาะ อันนี้ก็มีหลายคนเลยที่ได้กล่องรูนล้วนๆ เพราะมันเป็นบั๊ก ก็ใครที่จะสุ่มกิจกรรมนี้ก็อย่าเพิ่งรีบสุ่มนะครับ ก็มันเป็นบั๊กอยู่ เราสุ่ม 5 ครั้ง อาจจะไม่ได้เหรียญตามที่มันแจ้งไว้เนาะ หรือว่าสุ่ม 1 ครั้งก็อาจจะไม่ได้เหรียญ แต่บางคนที่สุ่ม 5 ครั้งแล้วได้เหรียญมา อาจจะได้มาจากตรงเป็นมันเนี่ยไอตรง 12.70% อาจจะได้มาจากเปอร์เซ็นต์เนาะ อาจจะไม่ได้มาจากการันตีที่เกมมันการันตีไว้ ก็ใครที่จะสุ่มก็อย่าเพิ่งสุ่มนะครับ